ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ got project art นะครับ วันนี้เราจะมาวาดรูปแชงคูสกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้ตี กากบาทแล้วก็ วงรีนะครับ แล้วก็วงกลมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ จากนั้นแล้วก็ตีสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะครับ เป็นดวงตาสองข้างนะฮะ เริ่มวาดกันที่ด้วย ใบหน้ากันเลยนะฮะ แล้วก็ไปจมูกครับ ตาหูจมูกปากนะครับ อันดับแรกก่อนเลยนะครับ ทุกภาพที่เราจะวาดนะครับ ก็ต้องเริ่มที่ใบหน้าก่อนนะฮะ ไปใบหูนะครับ มันอาจจะไม่ชัดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่า ผมจะ ลงตัดเส้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี้เป็นขั้นตอนสเก็ตนะครับ ที่แผลใบหน้านะครับ สามแผลของแชงคูส แล้วก็วาดไปที่ปากครับ มีหนวดอีกนิดนึง อ่า ขีดลงมาครับ แล้วก็ไปที่ลำตัวเลยนะฮะ ขีดลงมาครับ ขีดข้างออกมาเป็นผ้าคลุมนะฮะ นี่ค่อยๆ ขีดลงมานะฮะ เป็นเสื้อด้านในแล้วก็ แขนแชงคูสจะมีข้างเดียวนะฮะ มีข้างเดียว ถ้าเคยติดตามดูหนังเนาะ ใช้ไม้บรรทัดขีดนะครับ เป็น ดาบของแชงคูสนะฮะ ขีดตัดออกมานะครับ นี่เป็นแบบนี้เลย นี่ค่อยๆวาดไปเรื่อยๆนะฮะ ค่อยๆฝึกวาดไปเรื่อยนะครับ หาก วาดไปแล้วไม่สวยก็ลบใหม่นะครับ ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนแรกๆอาจจะไม่สวย แต่ว่าเราฝึกไปบ่อยๆเนี่ย มันอาจจะเกิดการพัฒนาขึ้นได้นะฮะ นี่ค่อยๆไปครับ โดยที่กระดุมแล้วนะฮะ ผมจะเขียนมาด้านล่างแล้วนะครับ นี่เป็นดาบของแชงคูสนะครับ ต่อมาก็มาเขียนต่อกันด้านล่างเลยนะฮะ เป็น ปลอก ปลอกมีดของแชงครูด หรือเขาเรียกอะไรนะฮะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเนาะ ปลอกเก็บดาบนั่นเองนะฮะ ขีดลงมาครับ โอเคขีดลงมาด้านล่างนะฮะ ก็ ก็ต้องเรียนอนาโตมีมานิดหนึ่งนะครับถ้าอยากให้สัดส่วนมันออกมาโอเคนะครับ เพราะว่าเราจะ ใช้อนาโตมีขีดเป็นวงกลมนะฮะ ตีออกมาเพราะว่าเราจะได้รู้สัดส่วนของร่างกายนะครับความยาวของอวัยวะอะไรอย่างเงี้ย เรามาต่อที่เท้าแล้วนะฮะ วันนี้เราจะลงสีด้วยนะฮะ นี่มาที่เท้าครับ ฝั่งนี้ นี่ ค่อยๆขีดมาครับ นี่ ตัดไปครับ จากนั้นก็มาลงตัดเส้นนะครับซึ่งผมได้ อัดไปแล้วแต่ วิดีโอหายนะฮะไม่รู้เป็นอะไรแต่ก็ไม่เป็นไรครับเหมือนขีดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ต่อกันที่ด้านล่างเลยนะฮะ นี่ขีดไปครับ มันจะเห็นเส้นชัดขึ้นนะครับ จากที่แบบจางๆเนาะโดยใช้ดินสอสเก็ตนะครับเพื่อ การผิดพลาดนะครับเวลาวาด เราจะได้ลบออกง่ายๆแต่ถ้าใช้ปากกาวาดเลยจะลบออกไม่ได้เลยนะฮะ ภาพนั้นก็จะเสียทันที มาขีดครับ อ่ามาที่เท้าฮะ ขีดลงมาครับ อันนี้ผม ฝักดาบของ แชงนะครับผมวาดเอาเองนะ อาจจะไม่มีลายแบบนี้นะฮะ อันนี้ขีดเป็นดอก เป็นที่เย็บเย็บนะครับเวลามันขาด ของแชงคูส อ่าเรามาวาดทับซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อ ให้มันชัดเจนแล้วก็ เส้นคมมากขึ้นนะครับเขาเรียกว่าการตัดเส้นนั่นเองนะฮะ อืม ส่วนองค์ประกอบข้างนอกให้ทุกคนคิดเอาเองนะครับ ผมก็จะวาดไว้ ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ทาสี นี่ครับ มันจะได้ดูแบบเอออลังการหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่มีแต่ตัวเนาะ มันจะได้ดูแบบ ดูดีขึ้นนิดนึงนะฮะ ดูมีพลังอะไรเงี้ย อ่า จากนั้นเรามาลงสีกันเลยนะฮะ ลงเริ่มต้นที่ผมนะครับ ขั้นตอนแรก อืม ให้สังเกตดีๆนะครับ สีนี้เราต้องไล่เฉดสีนะฮะ จากสว่างไปเข้มอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ได้ลง สีนะครับ สองถึงสาม ครั้งนะครับ สีแดงอ่อนแล้วก็เอาสีน้ำตาลเข้มนะครับ ตัดขอบมันจะได้มีเงา มีมันลานขึ้นนะฮะ นี่ ค่อยๆทำไปครับ เห็นนะครับ ถ้าสังเกตมันจะมีสี หลายเฉดเนาะ มีเงาบ้างอะไรเงี้ย อ่า เห็นไหมครับ ก็มาใส่ที่แผลนะฮะ สอง ก็มาใส่สีที่ใบหน้าเลยนะฮะ นี่ นี่ ขีดด้านล่างครับ นี่ค่อยๆใส่ไปครับเป็นเงา ให้มันดูมีมิตินะฮะ ให้ค่อยฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครฝึกแรกๆ นี่ครับ แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะฮะ นี่ครับ สีน้ำตาลนะครับ ให้ตัดลงมา เสื้อจะเป็นสีขาวนะครับ ผมก็จะใช้ สีเทาตัดแรงเงานิดนึงนะครับ จากนั้นก็มาลง สีเสื้อสีดำนะครับ ด้านข้างนะฮะ นี่ครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ มันจะไม่ดำสนิทนะครับ เพราะว่าเป็นสีไม้เนาะ เราใช้ในการตัดเส้นลงไปมันก็จะเกิดรอยทำให้เรา ลงสียากนั่นเองนะฮะ ทีก็ใช้ ดินสอ อี อี บ้างมาผสมบ้างนะครับ แล้วก็ใช้ สีมาเกลี่ยนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ สีเทาบ้าง สีดำบ้างนะครับ ผสมกันไปให้มันเนียนขึ้นนะฮะ แต่ก็จะได้เนียนได้ประมาณหนึ่ง ถ้าเป็นสีน้ำมันจะ โอเคนะครับ ถ้าลงสีแบบนี้นะฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะมีขาวๆแตกๆนิดนึง ผมก็เอาดินสอ อี นะครับ มาเติมใส่เข้าไป นี่ จากนั้นก็มา เก็บที่เสื้อขาวด้านข้างนะครับ โดยใส่สีเทาเนาะ จากนั้นก็มาวาด ที่มีดนะฮะ โอ้ ดาบดาบพูดผิดนะครับ ต้องขออภัยด้วย นี่ ไล่เฉดมาเรื่อยๆฮะ ให้ผสมสีไปเรื่อยๆ ลองไปเรื่อยๆนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากัน นี่ ถ้าผิดเราก็จะได้รู้ว่า เออ มันไม่โอเค แล้วก็ครั้งหน้าเราก็จะได้ปรับปรุงครับ ใช่ไหม โอเค แล้วก็วาดไปครับ นี่ ก็ใส่สีไปเรื่อยๆฮะ ใช้สีเขียวอ่อนแล้วก็เขียวแก่ครับ ไล่ขอบ นี่ สีทองนิดนึงนะฮะ ส่วนมากผมจะใช้สองสีผสมกัน เพราะว่ามันจะได้เนียนครับ นี่ ไล่ลงมาครับ จากนั้นก็ไปต่อที่ ตรงผ้านะครับ ตรงที่เอวของแชงคูส ก็ใส่สีแดงนะครับ แล้วก็ผสมสีแดงเข้มอีกนิดนึง ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ให้สังเกตผมจะเปลี่ยนสีนะครับ สีด้านข้างนะฮะ การใส่สีเยอะๆจะได้เกิดมิติมากขึ้นนะครับ นี่ ค่อยๆขีดไปครับ เส้นข้างนอกผมจะใช้ปากกาเมจิกนะครับ ขีดตัด เพราะว่ามันเกิดรอยแล้วมันจะทาสีไม่ลงนะฮะ โอเค ก็ ขีดมาเรื่อยๆครับ นี่ นี่ครับ ใช้สีเทาผสมนิดนึงนะครับ เกลี่ยไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นสีน้ำมันจะเนียนปึ๊บเลยนะครับ ดำปึ๊ดเลย แต่นี่ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ มันเกิดมิติ นี่ อ่า นั้นก็มาใส่ที่แผลเย็บนะครับ ทาสีครับ สีน้ำตาล สีเลือดหมูนะครับ นี่ใส่เข้าไปครับ ระวังที่ ขีดนั้นด้วยนะครับ อย่าให้เข้าไปด้านใน ค่อยๆขีดนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ โอเค เอาผสมด้วยสี แดงเข้มนิดๆนะครับ ให้เกิดแรงเงา นี่เห็นไหมครับ ค่อยๆขีดไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ มันก็โอเคนะครับ หลักการเดียวกันกับฝั่งนั้นนะ เอาสีเดิมมาผสม นี่ เกิดมิติมากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นให้เราขีดขอบด้วยปากกาเมจิกนะฮะ ระบายที่ ฝักดาบนะฮะ จะใช้สี สองเฉดนะครับ นี่ ก็ค่อยๆไล่ครับ เก็บตามรอยเส้นเนาะ นั้นก็มาระบายนะครับ เสื้อให้ให้ครบให้หมดเลยนะฮะ นี่ครับ ค่อยๆระบายไปครับ ถึงบอกว่า ลงสี ดำเนี่ยยากนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแบบ เหมือนมันไม่เนียนตานะครับ เห็นไหมครับ จะค่อนข้าง อ่า ใช้สีมาผสมหน่อย แล้วก็ขีด ด้วยปากกาเมจิกไปเลยฮะ นี่ขอบมัน ง่ายสำหรับผมนะครับ อ่ะ ต่อไปก็ขีดที่ระบายที่เท้านะฮะ นี่ ใช้สีน้ำตาลนิดๆเพิ่มแรงเงานะครับ เห็นไหมครับ อ่า ก็ระบายที่รองเท้านะฮะ ใช้สีน้ำตาลผสมกับสี แดงเลือดนิดหนึ่งนะฮะ จากนั้นเราก็มาระบายที่ ไฟนะฮะ พลังนะครับ เป็นพลัง เป็นคลื่นออกมานะฮะ นี่ ค่อยขีดสีส้มผสมครับ สามารถผสมได้นะครับ ลูกไฟก็คือส้มเหลืองแล้วก็แดงนะครับ นี่เห็นไหมครับ สีแดง เราสามารถ ขีดใส่ผสมได้เลยนะครับ มันจะเป็นเหมือนเปลวไฟนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเกิดมิติขึ้นนะครับ จากนั้นก็ระบายที่พื้นนะฮะ ใช้สีน้ำตาลอ่อนๆหรือสี เลือดหมูนะฮะ ตรงนี้ใส่สีแดงเพิ่มอีกหน่อยครับ นี่มันก็จะเกิดมิติขึ้น นั้นก็ไล่เก็บนะครับ ภาพองค์ประกอบของภาพแล้วนะครับ ลืม ลืมดู อ่า มิติของภาพนะครับ นิดนึง ผมอาจจะเก็บไม่ละเอียดนะครับ ส่วนองค์ประกอบของภาพ ยังไงอย่าลืมนะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ กด subscribe ไว้นะครับ เพื่อเราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ โอเคครับ เอาขีดไปครับ ผมจะเอาให้เต็มหน้าเลยนะฮะ นี่ครับ ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ ใช้สีส้มมาผสมนิดๆฮะ ขีดไปครับ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นเอง ถ้าสมมติเราเอาไป ส่งอาจารย์มันก็ วาดแต่อันเดียว มันก็ดูแปลกๆเนาะ เป็นครูเป็นอาจารย์อะไรเงี้ย ถ้าเราทาสีเต็มแบบนี้นะครับ มันจะโอเค มันก็ยังดีกว่าส่งกระดาษขาวๆเฉยๆนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์อะไรต่างๆ องค์ประกอบของภาพเราสามารถคิดแล้วก็ใส่เองได้เลยนะครับ นี่ครับ ของผมใส่ อ่า สเกลพลังออกมานะครับ ตรงที่ดาบนิดนึง ตรงนี้ ก็ ขีดสีฟ้าน้ำเงินนะครับ หรือใครอาจจะใส่เป็นสีแดงนะครับ ก็ได้นะครับ ขาวแดงอะไรเงี้ย ขาวเหลืองอะไรเงี้ย ได้หมดนะฮะ อยู่ที่ความคิดของเรา สามารถคิดใส่ผสมได้เลยครับ ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆครับ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็คือเหลือแค่ ไล่เก็บองค์ประกอบของมันนะครับ โดย เราก็ไล่ขีดไปอย่างเงี้ยครับ ระบายแบบเนี้ย ให้สีขาวมันหมดไป นะครับ นี่ครับ ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติด กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะฮะ มันจะได้เด้งขึ้น เวลาที่อัดคลิปลงนะฮะ นี่ขีดไปครับ โอเค ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ งั้นก็เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ